ของทศนิยม แชร์หน้าจอแป๊บหนึ่ง ตื่นยังลูกเต้ โอเค วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของทศนิยมนะคะ เหมือนเดิมนะ เราจบแล้วนะเศษส่วนนะ ตอนนี้เราขึ้นทศนิยมเนาะ รุ่นก่อนก็มีการแปลงเศษเป็นทศนิยมแปลงนั่นนู่นนี่นะ อ่ะ ทีนี้เราจะสอนวิธีการปัดทศนิยมก่อนนะ การปัดทศนิยมก่อน ทำยังไง แบบนี้เขาเรียกว่า แบบนี้เขาเรียกว่าทศนิยมเนาะ ถ้าสมมุติว่ามีจุดเนี่ย มันจะเริ่มเป็นทศนิยมแล้ว ตัวนี้ครูสอนแล้วใช่ไหม หลังจุดเนี่ย ถ้าข้างหน้าจุดเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นตัวเลขธรรมดาใช่ไหม จำนวนนับเนาะ ตั้งแต่หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ข้างหน้า เออ เราเรียกว่าจำนวนนับนะ จำนวนนับ จำนวนเต็มก็ได้อะ จำนวนเต็ม แต่ตรงเนี้ย หลังตรงเนี้ยนะ มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าทศนิยมนะ ทีนี้เราสามารถเขียน อันนี้ อันนี้ทบทวนนะคะ หลายคนรู้แล้วเนาะ นะ อันนี้กี่ตำแหน่งก็นับสิ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เราเรียกว่า สามตำแหน่งนะคะ เรียกว่าสามตำแหน่งเนาะ สามตำแหน่ง ถ้าลดไปมากกว่านี้ได้ไหม สี่ตำแหน่ง ห้าตำแหน่ง หกตำแหน่ง เจ็ดตำแหน่งได้หมดเลยนะ ได้หมดเลย แต่ส่วนใหญ่ในชั้นของเราเนี่ย เราไม่เกิน จะไม่เกินสามตำแหน่งเนาะ อ่ะ ทีนี้เวลาเราเรียกนะ ถ้าไปข้างหน้าเราเรียกว่าหลักอะไร หลักหน่วย ต่อไปก็หลักสิบ ต่อไปก็หลักร้อย แบบนี้ใช่ไหม อ่า ย้ำนะคะ ทบทวน นักเรียนทำไมเงียบเป็นอันนี้เลยนะลูก เออ มีตบตอบโต้กันหน่อยเนาะ ใครอยากตอบก็เปิดไมค์ตอบ โอเคป่ะ
ครับ
เออ อ้าว หลัก หลักแรกเราเรียกว่า
ครับ
อะไร ส่วนหน่วยหรือเปล่า อันเนี้ย ส่วนหน่วยหรือเปล่า มอส อันนี้ทศนิยมเนี่ยมันเป็นเศษส่วนก็ได้ใช่ไหม ถ้าเราจะแปลงให้เป็นเศษส่วนเนี่ยเรา
ครับ
เรา เราเรียกมันว่าส่วนอะไร ส่วนอะไรครูบอกหลายรอบแล้ว ส่วนอะไรลูก
ส่วน
ส่วนอะไร
ส่วน เกิน
ไม่ใช่ ส่วน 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 ส่วนหน่วย ส่วนสิบ หรือส่วนร้อย ตัวแรกเนี่ยมันคือส่วนอะไร
หน่วยครับ
ส่วนหน่วย ใช่เปล่า ถ้าทำส่วนหน่วยนี่แสดงว่าเรา
ไม่
เราไม่ถูกต้องแล้วนะ เออ มันต้องเป็นส่วนอะไรลูก
ส่วนสิบ
เออ
ส่วนสิบครับ
ครู ครูจะย้ำเสมอว่าถ้าหลังจุดเนี่ย มันจะไม่ใช่ส่วนหน่วยนะ มันเริ่มที่ส่วนอะไร ส่วนสิบ แล้วก็ส่วนอะไร
ส่วนสิบ
ส่วนร้อย
ส่วนร้อย
นะ แล้วก็สุดท้ายก็ส่วนอะไร
ส่วนพัน
เออ ส่วนพัน
พัน
เพราะว่าเวลาเราเอาไปเขียนในรูปเศษส่วนจำได้ไหม เวลาครูเขียนสมมติครูเขียนว่า สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ อย่างเงี้ยนะ อ่ะ ยี่สิบจุดศูนย์หนึ่งสี่ ถ้าเราจะเขียนในรูปของ เราจะเขียนในรูปของเศษส่วน จำได้ไหม อันนี้เขาเรียกว่าทศนิยมนะ ตัวเนี้ยนะ เราจะเขียนในรูปของเศษส่วน เราจะได้อะไร เราจะได้อะไร เราก็เขียนตัวส่วนก่อนนะ
รู้ครับ
ข้างบนเลขอะไร ตัวเลขที่มองเห็นเขียนไปเลย ไม่ต้องมีจุด เข้าใจใช่ไหม ก็เป็นยี่สิบอะไร เอ้ย สองอะไร ข้างบนคืออะไรลูก
สองศูนย์
อ่ะ
ศูนย์หนึ่งสี่ครับ
สองศูนย์ ศูนย์อีกตัวไหม หรือว่าศูนย์ตัวเดียว ศูนย์กี่ตัว เตะ เตะ ศูนย์ ศูนย์กี่ตัวเตะ
ศูนย์สองตัวครับ
เออ สองศูนย์
หนึ่งตัว
ศูนย์หนึ่งสี่ ส่วนด้วยอะไร เราดูตัวสุดท้ายเราลูก เราดูตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายส่วนอะไรเนี่ย ส่วนอะไร
พันครับ
ส่วนเออ
ส่วนพันนะครับ
ส่วนพัน เนี่ย ถ้าเรามาเขียนเศษส่วนจะได้แบบนี้ เข้าใจปะ นี่คือการเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน ทีนี้ครูเปลี่ยนละ ครูเปลี่ยน
ผมรู้เท่าไหร่
ยัง ยัง ยังไม่ได้เขียนตัวเลขเลย อ่ะ ถ้า หนึ่งจุดสี่ นี่ล่ะ จะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่ายังไง เออ
ผมรู้
ใคร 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 จอมทัพใช่ไหม
ครับ
อ่ะ จอมทัพลองบอกครูดิ ข้างบนคืออะไร
สิบสี่สิบสี่ครับ
อ่ะ ข้างล่างคือ
สิบครับ
ถูกต้อง เพราะว่ามันอยู่ในส่วนอะไร ส่วนสิบ
สิบ
เข้าใจป่ะ อ่ะ เก่งมาก จอมทัพ ต่อไป เดี๋ยวครูถามคนอื่นมั่ง อ่า การ์ตูน เออ การ์ตูน การ์ตูนดูตัวเลขของครูนะ อ่ะการ์ตูนตอบครูดิ ว่าตัวเนี้ยต้องเขียนว่าอย่างไร ตัวข้างบนเขียนว่าอะไร
ข้างบน ข้างบนสามร้อยยี่สิบห้า
อ่า ข้างล่างส่วนด้วยเท่าไหร่
ร้อยค่ะ
เก่งมาก เออ ดีแล้ว เก่งมากนะ ต่อไป มอส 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 นี่ มอสต้องมาแล้วแหละงานเนี้ย อ่ามอส บอกครูดิ ข้างบนเขียนอะไร
สองสองห้าหกครับ
สองสองห้าหกส่วนด้วยอะไร
สองสองห้าหก
ส่วนด้วย
พันครับ
หนึ่งพันเนี่ย คือถ้าเรารู้อ่ะ เราจะเขียนเศษส่วนถูก
พัน
ถูกต้องมอส ถูกต้อง รับหนึ่งดาวนะ ใครที่ตอบครูถูกรับหนึ่งดาวนะลูก เขียนไปเลยหนึ่งดาว ต่อไปเชฟ
ครับ
อ่ะ เชฟตอบครูบ้าง อ่ะ ครูจะเขียนในรูปเศษส่วนว่ายังไงเชฟ ฮัลโหล เปิด เปิด เปิดไมค์ลูกเชฟ อ่ะ เขียนว่าอะไร
สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ส่วนด้วยอะไร
สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
ส่วนอะไรลูก
ส่วนส่วนด้วยสิบครับ
เยี่ยมนะ อ่ะ เชฟแล้วต่อไปก็เต้ไปแล้วเนาะ อ่า อะตอม ตอม อ่ะ ลบตรงนี้ละ เออ ให้มันดู advance ขึ้น อะตอม ถามว่า อ่ะ เขียนว่ายังไง
สามสองห้าหกส่วนพันนะคะ
ถูกไหม ถูกต้อง อ่ะ รับหนึ่งดาว ต่อไป ต่อไป นิว อ่ะ อ่านว่า เขียนว่า เดี๋ยวนะ ครูไม่ได้ยินหนูอะ อีกรอบดิ ยี่ สี่อะไรนะ ส่วนสิบ ถูกต้อง เก่งมาก อ่ะ ไหนลูกลูกปาล์มนี่ ลูกปาล์ม ไม่ต้องตื่นเต้นนะ ไม่ต้องตื่นเต้น ตอบถูกไม่ถูกไม่เป็นไร อ่ะ เออ อ่ะ ลูกปาล์มลองตอบครูดิ เขียนว่าอะไรลูกข้างบน เปิดเปิดไมค์ได้ลูกปาล์ม เออเขียนว่าอะไรข้างบนน่ะ ทำได้เปล่า
ไม่ได้ครับ
ทำได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
อ่าไม่ได้ไม่เป็นไรเข้าใจเพื่อนอยู่เนาะอ่ะโอเค ก็ก็ถือว่าพอทำได้เนาะเดี๋ยวลูกปาล์มนี่ต้องส่วนตัวหน่อยนะ อ่ะแต่ว่าเรามีคลิปนะเราย้อนกลับไปดูก็ได้นะลูกที่สอนไปอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะทีนี้ต่อไป เราแปลงเป็นทศนิยมแล้วนะเวลาเราเขียนทศนิยมเนี่ยมันจะมีการปัดตำแหน่งโอเคปะเลื่อนตำแหน่ง สมมุติครูเขียนว่า สามจุดสองห้า ครูบอก ครูจะเอาหนึ่งตำแหน่ง ครูจะเอาหนึ่งตำแหน่ง แปลว่าครูเอา หลังจุดกี่ตัว หนึ่งตำแหน่งแปลว่าครูเอาหลังจุดกี่ตัว หนึ่งตัว โอเคปะ ถ้าบอกเอาสองตำแหน่งแปลว่าเอาหลังจุดกี่ตัว ก็สองตัว
สองครับ
ถ้าสามเออสามตำแหน่งก็แน่นอนก็ต้องเอากี่ตัวทั้งสามตัวเลย โอเคปะ
สอง
ทีเนี้ย อันเนี้ยเราเราเรารู้แล้วบางคนรู้อยู่แล้วนะครูครูย้ำเฉยๆนะเพื่อที่จะไปเรื่องต่อไป นะอ่ะสมมุติว่าอันเนี้ยที่ครูให้มากี่ตำแหน่งที่ครูให้มากี่ตำแหน่งลูก
สามตำแหน่งครับ
ถูกต้องสามตำแหน่งสมมุติครูบอกครูเอาตำแหน่งเดียว ให้ครูเขียนตำแหน่งเดียว นะ อ่ะสมมุติครูบอกเอาตำแหน่งเดียว อ่าจอมทัพบอกครูดิ ครูต้องเขียนว่าอย่างไร
เอ่อข้อแรกใช่ไหมครับ
ใช่
สามจุดสามครับ
สามจุดสามอ่าถูกต้องไหม ถูกต้องนะทำไมจอมทัพถึงเขียนแค่ สามจุดสาม ก็เพราะว่าเอาแค่ตรงนี้อ้าวครูขาทำไมทำไมจอมทัพถึงบอกสามคะ ก็เพราะว่าหลังเลขสองมันเป็นเลขอะไรลูก
ห้าครับ
หลังเลขสองเป็นเลขห้าถ้าเป็นเลขห้าขึ้นไปนะตั้งแต่ห้าขึ้นไปเนี่ยให้เราปัดขึ้นปัดตัวข้างหน้าขึ้นจากสองจะกลายเป็นอะไรทันที สาม
สามครับ
อ่าต่อไปคนต่อไปเอา เชฟแล้วกันเชฟเชฟ เชฟ ตัวที่สองครูจะเขียนได้ว่ายังไง
สี่จุดสองครับ
สี่จุดสอง อ้าวครูขาทำไมรอบนี้เชฟไม่ปัดล่ะ ทำไมรอบนี้เชฟไม่ปัด เพราะว่าอะไร เพราะข้างหน้ามันน้อยกว่าอะไร มันน้อยกว่าห้าใช่ไหม มันน้อยกว่าห้า เพราะฉะนั้นสองก็ยังเป็นอะไรเหมือนเดิม สอง ไม่ต้องปัดขึ้น โอเคไหม เออ ไม่ต้องปัดขึ้นนะคะ อันนี้มันน้อยกว่าห้านะ อ่ะทีนี้เรามาดูข้อที่สาม อะตอม อะตอม ครูเขียนว่ายังไงดี
จุดสองค่ะ
ห้าจุดสอง นะคะ ห้าจุดสอง ถูกไหม ถูกนะ เพราะว่าสองเนี่ยมันน้อยกว่าอะไร น้อยกว่าห้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นสองก็ยังคงเป็นอะไรเหมือนเดิม ก็ยังเป็นสองเหมือนเดิมนะคะ ต่อไป เต้ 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 เต้ตอบครูหน่อย ข้อสุดท้าย
หกจุดแปด
หก
หกจุดแปดครับ
หกจุด
หกจุดแปดครับ
แปด โอเค ถูกต้อง เพราะว่า เพราะว่าตัวนี้ เฮ้ย อ่า ตัวนี้มากกว่าห้า เราปัดขึ้นเป็นเจ็ดจากเจ็ดปัดเป็นแปด สมมติ วรัสยา นิว บอกครูดิข้อนี้ตอบว่าอะไรดี ข้อนี้ตอบอะไรลูก เดี๋ยว เหมือนไม่ได้ยินเสียงวะ นิว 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 ไม่ได้ยินเสียงมั้งเนี่ย ได้ยินเสียงไหม เก้าจุดเก้า อ้าว นิวตอบ เก้าจุดเก้า แบบนี้ใช่ไหม ถูกไหม จำทับถูกไหม
ผิดครับ
ผิดปะ ผิดเพราะอะไรลูกจำทับ
ผิดครับ
ผิดเพราะอะไร
เพราะว่าเก้ามันมากกว่าห้าครับ
อ่ะ
ปัดเก้าเป็นสิบครับ
ตรงนี้ใช่ไหม เก้า ตรงนี้ก็มากกว่าห้า ถ้าเราจะดูตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นสิบ พอเป็นสิบมันก็ไม่ได้แล้ว มันก็ต้องเลื่อนไปข้างหน้า ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้คุณจะตอบยังไงล่ะเนี่ย
ครับ ตอบสิบจุดศูนย์ครับ
เออ ข้อนี้ ข้อนี้เราไม่ เราตอบไม่ได้แล้วนะ เราตอบ เก้าจุดเก้า ไม่ได้แล้ว เพราะว่า เก้า ตัวเนี้ย เก้า ตัวเนี้ย มันมากกว่าใช่ไหม พอมันมากกว่า เก้า ตรงเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นสิบ พอเป็นสิบ มันเป็นสิบไม่ได้แล้วไง คิดภาพไหม เป็นสิบไม่ได้ มันก็เลยต้องเลื่อนไปอยู่ข้างหน้า เก้า ข้างหน้าก็จะกลายเป็น สิบจุด
สิบครับ
ศูนย์ อย่างนี้ใช่ไหมเออ
ศูนย์ครับ
ศูนย์ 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 ว่าไปนะคะ โอเคไหม ก็จะได้ประมาณนี้นะ
คิดอย่างนี้
อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ ต่อไปจะสอนเรื่องของการ อ้าวแล้วถ้าอันนี้หนึ่งตำแหน่งใช่ไหมแล้วถ้าสองตำแหน่งทำไงอะ อ่ะอันนี้หนึ่งตำแหน่ง เขียนให้ดู เดี๋ยวทำตารางให้แล้วกัน เออ อ่ะแบตหมดแล้วล่าสุด หนึ่งตำแหน่งนะอันนี้หนึ่งต่อไปลองสองตำแหน่งดิอ่า อันนี้หนึ่งตำแหน่งเขียนก่อนนะว่าหนึ่งตำแหน่ง ไหนต่อไปลองสองตำแหน่งดิ ถ้าสองตำแหน่งไหนบอกครูหน่อยดิเอ่อ ใครดี การ์ตูนการ์ตูน สองตำแหน่งจะเขียนว่าไง การ์ตูน ยังอยู่ไหมเนี่ยการ์ตูน มอสเตรียมตอบนะมอส อ้าวการ์ตูนไม่ยอมตอบมอสตอบดิ มอส สองตำแหน่งจะเขียนว่าไง
ครับ
อะไม่ได้ยินว่ะอีกรอบดิ
สามจุด
อ่ะ
สามจุด สาม ห้าครับ
สามจุดอะไรนะ สามจุด
สามจุดสามห้าครับ
อ่าสามจุดสามห้า อะตอมเพื่อนตอบถูกป่ะลูก อะตอมเพื่อนตอบถูกไหม
ถูก
ถูกป่ะ
ไม่ถูก
ไม่ถูกไม่ถูกเพราะอะไรลูก ถ้าเราดูสองตำแหน่งแปลว่าจุดนี้เราดูไหม ดูนะถ้าดูสองตำแหน่งแปลว่าเราดูตรงนี้ เรามาดูที่ตรงนี้โอเคป่ะ แล้วอีตัวข้างหน้าเราทำไง ก็ก๊อปปี้ลงมาลอกลงมาตัวข้างหน้าลอกลงมาโอเคป่ะ ดูนะตั้งใจดูนะทุกคนตั้งใจดูนะ ตัวข้างหน้าก็ลอกลงมาก็เป็นสามจุด สามจุดสองทีนี้ตัวที่เราจะต้องดูแล้วอ่ะก็คือเลขอะไร เลขอะไร เลขห้า ว่าเราจะปัดขึ้นหรือปัดลง ใช่ไหมทีนี้ให้เราเลื่อนมาดูถ้าเราดูสองตำแหน่งให้เราดูตำแหน่งที่อะไร ถ้าดูสองให้ดูตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สามคือเลขหกมากกว่าห้าใช่ไหมมากกว่าห้าก็ต้องปัดขึ้น
สาม สามครับ
ใช่ไหม ปัดขึ้นห้าห้าตรงนี้จะกลายเป็นเลขอะไร ห้าตรงนี้จะกลายเป็นเลขอะไร
หก
เข้าใจยัง อ้าว ต่อไป ต้าต้าลองบอกครูดิต้าเข้ามาใหม่ ตา ตาอยู่ไหม
ครับ
อ่ะตาบอกครูดิเขียนว่าอะไรดีสองตำแหน่งตรงนี้เขียนว่าได้ว่าอย่างไรเออ
อยู่ครับ สี่จุดหนึ่งสอง
สี่จุด
สี่จุดสอง
จุดสองอะไรเอ่ย
สี่จุดสองหนึ่งครับ
สี่จุดสองหนึ่งเออถูกไหม
หนึ่งครับ
เพื่อนถูกไหมลูก
ผิดครับ
ผิดยังไงลูก
ถูกถูกถูกครับครับเมื่อกี้ผมดูผิดผมไปดูครับ
เออถูกถูกนะเพราะว่า เพราะว่าถ้าสองตำแหน่งให้เราดูตำแหน่งตัวนี้ใช่ไหมตัวที่เราจะเปลี่ยนนะ ตัวที่เราจะเปลี่ยนก็คือตัวตัวนี้ใช่ไหม อ่าทีนี้เรามาดูตัวนี้สิ มันน้อยกว่าห้า แสดงว่ามันต้องปัดปัดขึ้นไหมไม่ มันก็เลยเป็นยังไงมีค่าเป็นไงเดิม เท่าเดิม โอเคปะ ส่วนข้างหน้าก็ไม่ต้องทำอะไรมันข้างหน้าก็แค่ลอก เนี่ยลอก นะ ต่อไป ต่อไป ใครดี ขอดูก่อน อ้าวการ์ตูนให้โอกาสตอบอีกรอบนึงกดเปิดเสียง ข้อที่สาม
ห้าจุดยี่สิบสามค่ะ
ห้าจุดสองสามใช่ไหมยี่สิบสามนั่นเองถูกไหมเพื่อนทำถูกไหม ถูกไหมลูก ถูกนะถูกนะ ถูกถูกต้องเลยนะ ต่อไป ใครดี อ่า เต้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 ปห้าไปยังวะเต้เต้ไปยัง เต้ไปยัง
ไปแล้วครับ
เต้ต่อไปแล้วเหลือใครวะวรัสยาไอ้นิวนิวนิว เขียนว่าอะไรตัวเนี้ย สองตำแหน่งเขียนว่า อ่ะ ไม่ตอบไม่ถามแล้วนะ หกจุดเจ็ดอะไรใครก็ได้ตอบก็ได้หกจุดเจ็ดอะไร หกจุดอะไรเนี่ยเฮ้ยเจอตัวนี้ตอบอะไรเนี่ย
ครับหกจุดแปดศูนย์ครับ
เออเก่งมาก อ่าตอมทับรับอีกหนึ่งดาวนะ ทำไมเป็นแปดศูนย์ล่ะ ห้าตัวนี้เราดูตัวนี้ใช่ไหมแล้วดูห้าห้ามันมากใช่ไหมแสดงว่าเก้าต้องปัดเป็นอะไร เก้าต้องปัดเป็นสิบแต่ปัดเป็นสิบอยู่ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ
มันไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นเป็นตัวเลขสองตำแหน่งแล้วสองหลักแล้ว เพราะฉะนั้นสิบก็จะไปปัดตัวหน้าจากเจ็ดกลายเป็นแปดใช่ไหมก็เป็นแปดศูนย์แบบเนี้ย นะคะ อ่ะต่อไปข้อสุดท้ายใครก็ได้ช่วยตอบครูหน่อย ข้อสุดท้าย ตอบอะไรเหมือนเดิมเนี่ยข้อสุดท้ายเนี่ย สองตำแหน่งตอบอะไร ปัดสองตำแหน่งก็ยังตอบอะไรลูก
สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ครับ
ใช่หรือ ลองดูนะลองดูนะ
สิบจุดศูนย์ศูนย์ครับ ตอบเหมือนเดิมครับ
เออ อ่ะ ตอบเหมือนเดิมถูกต้องเก่งมากมอสใช่ไหม ตอบเหมือนตอบเหมือนเดิมเพราะว่าต่อให้เราปัดอันเนี้ยสมมติว่าเก้าใช่ไหม
ครับ
เก้าตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้มันก็กลายเป็นสิบตรงนี้ก็อยู่ไม่ได้มันก็เลยปัดปัดมาต่อตรงนี้พอปัดตรงนี้ตรงนี้ก็อยู่ไม่ได้ก็เลยปัดมาอยู่ข้างอะไร ข้างหน้าสุดท้ายมันก็ตอบเหมือนเดิมนะ คำตอบนี้ไม่ใช่นะจ๊ะ เออก็จะกลายเป็นอะไรนะ สิบจุด ศูนย์ศูนย์เหมือนกันเลยเห็นไหม โอเคแล้วถ้าสามตำแหน่งทำได้ไหมถ้าเจอสามตำแหน่ง สามตำแหน่งทำได้ไหมลูก ถ้าเจอสามตำแหน่งล่ะทำได้ไหม อ่ะ ฝากสามตำแหน่งไว้ไปเป็นกันบ้านนะ เดี๋ยวครูจะ ทำตัวอย่างให้ดูนะ อ่ะกันบ้าน ห้าข้อนะเดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดู อ่ะยกตัวอย่าง อะไรดีนะ อ่ะถ้าสามตำแหน่ง กันบ้านนะ ให้ให้ดูตัวอย่างหนึ่งข้อ สามตำแหน่งแปลว่าเราดูตำแหน่งที่เท่าไหร่ลูก เราดูตำแหน่งที่ ที่สาม
สี่ครับ
เออเออใช่ใช่ใช่
สาม
เออเราดูตำแหน่งที่ที่สี่นั่นแหละ ถ้าสามตำแหน่งเราดูตำแหน่งที่สี่ แต่ตำแหน่งที่เราจะปัดคือตำแหน่งที่ สาม อ่ะ มันก็จะเขียนได้ว่า ข้างหน้าก็เป็นยังไงลูก ข้างหน้าเอาไหม ข้างหน้าเอา copy ลงมาเลย เนี่ย ข้างหน้าตรงเนี้ย ถ้าครูบอกสามตำแหน่งให้หนูดูตำแหน่งที่สามใช่ไหม ข้างหน้าก็ copy ลงมา ก็จะเป็นสองจุดอะไร สองจุดหกสี่
สอง หก
อ่า แต่ทีนี้ปัญหา ปัญหา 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 ปัญหาอยู่ว่าห้ามันมากกว่าใช่ไหม ห้ามันต้องปัดขึ้นใช่ไหม ใช่ปะ ตรงเนี้ยห้าต้องปัดขึ้น ถ้าห้าปัดขึ้น เก้าก็จะกลายเป็นอะไร
สิบ
เออ พอห้าปัดขึ้น เก้ากลายเป็นสิบ สิบอยู่ได้ไหมเนี่ย
ไม่
ไม่ได้ มันมันก็เลยไปกระทบตัวหน้า
ได้ครับ สองจุดหกห้า
เออ มัน มันก็ไปกระทบตัวหน้า
เป็นห้าแล้วก็ศูนย์ครับ
แบบเนี้ย เออ
ศูนย์ครับ
เออ เข้าใจไหม มันไปกระทบตัวหน้านะ สี่ก็เลยกลายเป็นห้าขึ้นมาเลย เพราะว่าเก้าอ่ะ มันอยู่ไม่ได้แล้ว ถ้าเป็นสิบมันเป็นตัวเลขสองตัว เก้าก็เลยต้องถูกดันอัตโนมัติ อ่ะทีนี้มาดูข้อสองอีกสักข้อแล้วกัน ข้อสอง ข้อสอง ตำแหน่งที่สามใช่ไหม นับไป หนึ่ง สอง สาม ครูจะเอาสามตำแหน่งเนาะ แสดงว่าที่ครูวงไว้เนี่ยครูจะปัด ทีนี้หกเนี่ยมันมากกว่าหรือที่เหลือก็ก๊อปปี้ลงมา แปดจุดสี่สอง ทีนี้เรามาดูว่าสามจะปัดขึ้นหรือปัดลง เอ้ย หรือว่าเท่าเดิม หกมันมากกว่าห้า ปัดขึ้นไหม
การขึ้นครับ
สามก็กลายเป็นอะไรทันที สี่ เข้าใจป่ะ เออ อ่ะ ไปทำเป็นการบ้านมานะ ที่จริงครูจะปล่อยผ่านเรื่องนี้แล้วนะ
แล้วก็จบ
แต่หลายคนทำไม่ได้
ก็จบ
เอ่อ เดี๋ยวครูจะส่งโจทย์ตรงนี้เข้าไปในแชท โอเคป่ะ โอเคไหม
ครับ
เดี๋ยวครูจะส่งทั้ง เพราะฉะนั้นที่หนูจะต้องทำนะจ๊ะ ในสมุดหนูจะต้องมีวิธีคิดหนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่งของครูเนี่ยนะ เห็นไหม ลอกตามนะ ลอกตามใส่สมุด แล้วจากนั้นก็ทำการบ้านอีกหกข้อ ในสมุดหนูจะต้องมีโจทย์ที่ครูแสดงให้ดู กับสิ่งที่จะต้องลอกตาม โอเคไหม เอ้ย กับการบ้านที่จะต้องทำ แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูเหมือนเดิม ส่งช่องทางไลน์ ช่องทางเฟซ เฟซส่วนตัว หรือใต้โพสต์ปห้าก็ได้ โอเคไหม
การ การมาสี่คน
จ้ะ สี่ข้อ ตีเส้นปิดให้เรียบร้อยเวลาทำงานส่งครูนะคะ ต้องตีเส้นนะคะลูก โอเค นะ อ่ะ หัวหน้าห้องบอกฉัน เราจะเลิกคลาสแต่เพียงเท่านี้
ความเคารพ เอ่อ ออกเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ ออกเลย